สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาแนะนำการตั้งค่า Bridge Mode หรือ PPPoE บนเราเตอร์ Wi-Fi TP-Link กันนะครับ ก่อนอื่นเข้าหน้าล็อกอินเราเตอร์ของ TP-Link กันนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็น No Internet นะครับ ให้มาตรงที่ Advanced แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ Internet Connection Type เลือกเป็น PPPoE แล้วก็ใส่รหัสของทางผู้ให้บริการนะครับ กด Connect รอระบบทำการเชื่อมต่อสัญญาณบิตไปยังเซิร์ฟเวอร์ของทางผู้ให้บริการนะครับ ลองมาเช็คที่ Internet Status ดูนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าได้เป็นค่า Bridge Mode มาเรียบร้อยนะครับ PPPoE แล้วก็ ไอ พี address นะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับจะเป็นแสดง status Connecting Type PPPoE ได้ ไอ พี เรียบร้อย แล้วก็ Gateway ดี เอ็น เอส ต่อไปจะลอง test Wi-Fi กันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก Wi-Fi เอ ซี นะครับ อินเทอร์เน็ตเป็นของ True นะครับ โอเคครับ สามารถเอาอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม ต่อไปจะลอง test ตัว YouTube ว่าเข้าเน็ตได้ไหม โอเคครับ สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ไม่มีปัญหานะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ